พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2556 วันนี้เป็นวันแม่นะครับ เป็นวันที่มีความหมายในประเทศของเราสำหรับผู้ให้กำเนิดนะครับผู้ที่เป็นแม่ ทุกๆท่านนั้นก็ดูมีความสุขที่ลูกๆจะให้ความรักความหมายอะไรต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าใครยังมีแม่อยู่ก็ขอให้คิดถึงแม่มากๆนะครับรักแม่ แล้วก็ให้ความสุขกับแม่นะครับให้สิ่งที่ดีงามกับแม่ครับ ใครที่ไม่มีแม่แล้วอย่างผมเนี่ยก็ต้องคิดถึงนะครับคิดถึงพระคุณที่เราเติบโตมาจนถึงวันนี้ได้แล้วก็ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เพราะการเลี้ยงดู ของแม่มาโดยตลอดสิ่งสำคัญที่ผมจะมักจะพูดในรายการนี้เสมอก็คือว่าแต่ว่าสำหรับคนเป็นแม่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ก็ต้องคิดถึงความเป็นแม่ให้มากๆนะครับรักลูกให้มากๆเช่นเดียวกัน ความเป็นแม่เป็นสิ่งที่มีด้านหลายด้านเหลือเกินนะครับมันเป็นผลึกความคิด และมันก็เป็นชีวิตที่งดงามนะครับแล้วก็มีอะไรหลายสิ่งที่มันสามารถจะทำให้เราได้ทำหน้าที่ โดยเฉพาะในฐานะของความเป็นมนุษย์ครับและนี่คือบทเริ่มต้นของพบโลกในวันนี้ครับ วันนี้บ้านเราอาจจะเป็นวันที่มีความหมายอย่างมากมีกลิ่นดอกมะลิ นะครับหอมคลุ้งไปทั่วแต่ว่าในต่างประเทศนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวของความรุนแรงนะครับเริ่มต้นจากที่ศรีลังกานะครับที่โคลัมโบ มีความตึงเครียดทางศาสนาครั้งใหม่ครับ ม็อบชาวพุทธเนี่ยนะครับยกพวกโจมตีมัสยิดในกรุงโคลัมโบ บ้านเรือนก็เสียหายหลายหลังเจ็บไป7คนด้วยกันอันนี้เป็นแง่มุมทางศาสนาเลยนะครับ มีรายงานว่าศรีลังกาเพิ่มมาตรการคุมเข้มความปลอดภัยในนครหลวงโคลัมโบนะครับเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงลุกลาม หลังจากเมื่อ ค่ำวันเสาร์นะครับชาวพุทธกว่า100 คนนำโดยพระสงฆ์ยกพวกระดมปาก้อนหินและโจมตีมัสยิด ในเขตแกรนด์พาสนะครับตามด้วยการประทะกันระหว่างม็อบพุทธกับวัยรุ่นมุสลิมที่ปกป้องมัสยิดครับ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย7คนในจำนวนนี้4คนนะครับต้องเข้าโรงพยาบาล ชาวมุสลิมที่กำลังทำละหมาดต้องหลบหนีก็ยังจ้าละหวั่นนะครับบ้านหลายหลังในละแวกนั้นได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับทางการต้องประกาศเคอร์ฟิวในคืนเกิดเหตุจนถึงเช้าวันใหม่ครับ รัฐบาลศรีลังกายังไม่แสดงความเห็นต่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นล่าสุดซึ่งมีขึ้นหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วนะครับพระสงฆ์จากวัดในพื้นที่ออกมาประท้วงเรียกร้องให้ย้ายมัสยิดแห่งนี้ภายใน1เดือนครับแต่ชาวมุสลิมในพื้นที่กล่าวว่ารัฐบาลอนุญาตให้พวกเขาใช้สถานที่ต่อไปได้ทั้งยังได้จัดกำลังมาดูแลความปลอดภัยให้เป็นกรณีพิเศษนะครับแต่การโจมตียังเกิดขึ้นทั้งที่มีตำรวจและไม่มีการจับกุมผู้ใดนะครับขณะองค์กรอิสลามในศรีลังกาก็เกรงว่ากระแสต่อต้านมุสลิมอย่างรุนแรงกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จำนวนเหตุโจมตีสถานที่ทางศาสนาของชาวมุสลิมและคริสเตียนตลอดจนธุรกิจที่ชาวมุสลิมเป็นเจ้าของในศรีลังกาเพิ่มขึ้นมากในปีที่แล้วนะครับและท่ามกลางกระแสรณรงค์ต่อต้านศาสนาอื่นนำโดยกลุ่ม โพพรานะครับโพพราเสนานะครับที่มีพระสงฆ์เป็นหัวขบวนพวกเขานิยามตัวเองว่าเป็นพวกชาตินิยมและเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของชาวสิงหลซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าหวาดหวั่นนะครับบ้านเรานี่ครั้งหนึ่งก็เคย มีการระบุกันว่าจะต้องระบุศาสนาเป็นศาสนาพุทธอย่างเดียวในบ้านเรานะครับตามแง่มุมของกฎหมาย พม่าเองก็มีการประกาศว่าประกาศจากชาวพุทธนี่แหละครับประกาศจากพระซะด้วยซ้ำไปว่าสามารถจะทำร้าย นะพวกมุสลิมได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นว่างในแง่ของความเป็นมนุษย์เราอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องมองดูเลยว่า ความรุนแรงเกิดขึ้นถ้าศาสนาก่อให้เกิดความรุนแรงซะเองเนี่ยเราจะเอาอะไรมาควบคุมมิติคิดของเราได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในรากเหง้าของศาสนาเหมือนกันนะครับ ศรีลังกานี่ก็เป็นแหล่งของพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าใจไม่กว้างพอเนี่ยมิติทางศาสนานี่เกิดสงครามกันมาเยอะแล้วนะครับภาวะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนถ้าสังเกตดีๆในเอเชียเราเริ่มจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างที่คนหวั่นว่า มันจะเกิดกระแสของการต่อต้านมุสลิมอย่างรุนแรงอีกในตอนนี้หรือต่อต้านศาสนาอื่นอย่างรุนแรงอีกในตอนนี้นะครับ ไปที่อิรักนะครับที่แบกแดดครับระเบิดรถยนต์มีการระเบิดรถยนต์ถล่มร้านกาแฟและตลาดทั่วอิรักนะครับต้องบอกว่าทั่วอิรักอันนี้น่ากลัวยิ่งกว่าอีกนะครับเสียชีวิต กว่า60คนนะครับเป็นการ กระทำส่งท้ายเดือนรอมฎอนเป็นรอมฎอนที่นองเลือดที่สุดในรอบ5ปีนะครับ สหรัฐก็เลยเสนอรางวัลนำจับหัวโจกอันกออิดะที่อิรัก10ล้านดอลลาร์ด้วยกันในขณะนี้ครับ กระทรวงต่างประเทศสหรัฐได้ออกแถลงการประณามเหตุระเบิดและการยิงโจมตีที่พุ่งเป้าไปที่ร้านกาแฟตลาดมัสยิดและร้านอาหารในหลายเมืองนะครับทั่วอิรักเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นวันนั้นก็เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาล อีดิฟิตีนะครับหลังสิ้นสุดเดือนรอมฎอนทำให้มีผู้เสียชีวิต 64 รายแล้วก็บาดเจ็บอีกราว 300 คนครับ สหรัฐได้ระบุว่าการโจมตีในวันเสาร์บ่งว่าเป็นลักษณะของการลงมือของกลุ่มอัลกออิดะในอิรักนะครับนำโดยนายอบูบากา บักดาดีนะครับที่ก่อเหตุแบบเดียวกันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาครับรวมถึงการโจมตีเรือนจำ อาบูกราอิบนะครับนอกกรุงแบกแดดเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนระเบิดพลีชีพมันถล่มกระทรวงยุติธรรมนะครับและการโจมตีทหารและพลเมืองอิรักในอีกหลายครั้งด้วยกันครับพร้อมกันนี้นะครับสหรัฐได้ย้ำเสนอเงินรางวัล10ล้านดอลลาร์ให้ผู้ให้เบาะแสช่วยทางการสังหารหรือจับกุมหัวหน้าอัลกออิดะในอิรักนะครับ ก็เชื่อกันว่ากบดานอยู่ในซีเรียในตอนนี้โดยเงินรางวัลนำจับ10ล้านดอลลาร์นี้นะครับเป็นรองเพียงเงินค่าหัวของ ไอจมานอันซาวาอิลีนะครับผู้นำอัลกออิดะห์เท่านั้นครับความรุนแรงส่วนใหญ่ตลอด6เดือนมักเป็นกลุ่มติดอาวุธซุนนีโจมตีพื้นที่ของมุสลิมชีอะห์นะครับแต่ในวันเสาร์พื้นที่ของมุสลิม2นิกาย ได้ถูกโจมตีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยรวมเป็นเหตุระเบิดรถยนต์16จุดในเวลาไล่เลี่ยกันภายใน1ชั่วโมงนะครับ ประเด็นตรงนี้นะครับมันบ่งบอกถึงระดับการประสานงานกันเป็นอย่างดีครับและนอกจากนั้นเป็นการยิงโจมตีและระเบิดรูปแบบอื่นๆนะครับโดยเฉพาะที่กรุงแบกแดดก็เกิดเหตุระเบิดถึง8จุดที่ตลาดร้านกาแฟร้านอาหารที่มีผู้เสียชีวิต37รายด้วยกันครับ เดือนรอมฎอนปีนี้นะครับถือเป็นเดือนรอมฎอนที่มีเหตุแรงมากที่สุดนะครับเป็นเหตุมีเหตุรุนแรงนะครับมีการกระทำที่แรงมากที่สุดในรอบ5ปี แล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากถึง671คนครับโดยคนร้ายพุ่งเป้าตามร้านกาแฟที่ชาวอิรักไปรวมตัวกันหลังถือศีลอดแต่ละวันครับจนถึงมัสยิดที่มีผู้ไปทำละหมาดในตอนเย็นตลอดเดือนอันนี้ก็ไม่เว้นกันเลยนะครับ โดยความรุนแรงในอิรักปีนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 4,000 คนครับบาดเจ็บ 9,865 คนเฉพาะเดือนกรกฎาคมนะครับมีผู้เสียชีวิตกว่า 1,000 คนซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มต่อต้านได้เปลี่ยนยุทธวิธี หันมาเล่นงานฝูงชนนะครับแล้วเป้าหมายพลเรือนอย่างร้านอาหารมัสยิดและตลาดเพื่อสังหารผู้คนให้ได้มากที่สุดเป้าประสงค์คือต้องการ สังหารผู้คนให้ได้มากที่สุดโอ้อันนี้เป็น เรื่องที่น่าหวาดหวั่นนะครับความรุนแรงยังอยู่คู่โลกในขณะนี้ ทั้งๆที่มีการรณรงค์กันค่อนข้างมากนะครับให้ลดความรุนแรงลงมาความรุนแรงที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับได้ตอกย้ำว่าฝ่ายความมั่นคงอิรักยังล้มเหลวในการควบคุมสถานการณ์ครับและจุดกระแส ที่ชวนวิตกว่าอิรักจะกลับไปเป็นสมรภูมิเข่นฆ่าระหว่างนิกายแบบเดียวกันในช่วงหลังสหรัฐบุกอิรักเมื่อ10ปีก่อน10ปีก่อนหน้านั้นนะครับ นักวิเคราะห์และตำรวจสากลเพิ่งเตือนว่าการโจมตีเรือนจำอาบูกราอิบเนี่ยที่ปล่อยนักโทษออกมาหลายร้อยคนอาจจะนำไปสู่เหตุรุนแรงมากขึ้นเพราะนักโทษหลายคนนะครับเป็นสมาชิก อาวุโสของอัลกออิดะห์ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับนี่เป็นภาวะจริงๆนะครับในโลกของเราว่าการดำรงอยู่ในโลกวันนี้เนี่ย มัน มีภาวะที่ย่ำแย่เกิดขึ้นค่อนข้างมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะภัยจากความรุนแรงนี้ อย่างที่อิรักนี่คือมุ่งที่จะสังหารคนให้ได้มากที่สุดแหละครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง บ้านเรายังโชคดีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะมีลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันในภาคใต้แต่ว่าเงื่อนงำของการผิดใจกันเนี่ยมันยังเป็นรองที่เกิดขึ้นที่แบกแดดแต่ผมก็คิดว่าจะตายมากตายน้อยจะเกิดมากเกิดน้อยในเหตุการณ์จริงๆแล้วมันแสดงให้เห็นสัญญาณของความรุนแรงนะครับที่มันจะนำไปสู่ การขยายผลในอนาคตซึ่งมันถือว่านั่นเป็นสิ่งที่คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีแต่ความทุกข์นะครับต้องพูดกันอย่างนั้นแล้วก็เต็มไปด้วยพยันตรายในการมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับต่อไปที่โตเกียวครับที่โตเกียวนี่เป็นเรื่องของอะไรครับของคลื่นความร้อนซึ่งเป็นอิทธิพลหย่อมความกดอากาศสูงจากแปซิฟิกครับที่ได้แผ่ปกคลุมแถบเอเชียตะวันออกทำให้อุณหภูมิในสองเมืองญี่ปุ่นรวมถึงกรุงโตเกียวพุ่งทะลุถึง 40 องศาเซลเซียส ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 4 ราย กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไปให้ประชาชนดื่มน้ำมากๆนะครับและให้ใช้เครื่องปรับอากาศส่วนที่เกาหลีใต้ครับรัฐบาลขอให้ภาคธุรกิจและภาครัฐและครัวเรือนนะครับลดการใช้ไฟฟ้าช่วง 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเป็นเวลา 3 วันนะครับตั้งแต่วันนี้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ความต้องการการใช้ไฟฟ้าจะพุ่งแตะ 80 ล้านกิโลวัตต์ครับเกินกำลังการผลิตของประเทศที่อยู่ที่ 77 ล้านกิโลวัตต์โอ้โหนะครับญี่ปุ่นตอนนี้ 80 ล้านกิโลวัตต์และเกินกำลังการผลิตของประเทศที่ 77 ล้านกิโลวัตต์ลูกชายผมกำลังอยู่ที่โตเกียวอยู่ตอนนี้นะครับก็บอกว่าร้อนมากอากาศ นะครับก็ตอนนี้จะต้องลดการใช้ไฟฟ้าในช่วง 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนี่คือเรื่องของธรรมชาติครับในอาเซียนเรานี่ก็มีปัญหาเรื่องธรรมชาติเหมือนกันครับทางการจังหวัด นูซาเต็งการาทางตะวันออกอินโดนีเซียก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านอพยพไปยังเกาะฟอเรสต์นะครับที่อยู่ใกล้เคียงหลังจากภูเขาไฟ โรคาเตนตานะครับบนเกาะปาลูเกิดปะทุพ่นเถ้าถ่านและไอร้อนสูงนับ 2,000 เมตรครับโอ้โห 2,000 เมตรสูงมากนะครับเมื่อเช้ามืดวันเสาร์ที่ 11 สิงหาคมเนี่ยนะครับทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านติดชายทะเลที่กำลังนอนหลับเสียชีวิต 6 รายด้วยกัน จากความร้อน เถ้าถ่านและลาวานะครับก่อนหน้านี้มีชาวบ้าน 3,000 คนที่อพยพก่อนแล้วครับหลังทางการพบสัญญาณเตือนการประทุ ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วครับแต่ยังมีอีก พันกว่าคนในรัศมีอันตรายที่ยังลังเลเพราะห่วงบ้านนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าภัยธรรมชาติในวันนี้เนี่ย มันเป็นของจริงทั้งนั้นแล้วนะครับไม่ใช่เป็นอุบัติการณ์อะไรแล้วในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสภูเขาไฟก็จะปะทุขึ้นในอินโดนีเซียตั้งแต่ดินแดนที่ เราเคยรู้จักการากาตัวในสมัยก่อนนะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเวลาเราจะ ศึกษาเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยเราก็ต้องมองถึงประเด็นธรรมชาติเหล่านี้เหมือนกันอินโดนีเซียนี่ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้เราเดือดร้อนในทางธรรมชาติเช่น ไฟป่าที่มันเกิดหมอกควันห่มคลุมทั้งมาเลเซียและภาคใต้ของเราเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้น ในอินโดนีเซียตอนนี้เป็นภัยของภูเขาไฟนะครับซึ่งพวกเขาก็เดือดร้อน อินโดนีเซียประชากรก็เยอะมากนะครับเป็นอันดับ3ของโลก เป็นประเทศที่มีหมู่เกาะเยอะเพราะฉะนั้นในภาวะของภูเขาไฟเนี่ยต่อไปมันก็ต้องคิดกันเหมือนกันนะครับว่า มันจะมีผลนะครับผลทางธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นผลส่วนหนึ่งต่อการกำหนดทิศทางของอาเซียนอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับในอนาคตเบื้องหน้า มาเรื่องที่ก็ยังเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมันยังก็ มีการแบ่งแยกอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับในแง่ของความเป็นมนุษยภาพครับ มีการเกิดเหตุวุ่นวายนะครับ เป็นเรื่องของวัยรุ่นชายข้ามเพศชาวจาเมกาอายุแค่16นะครับเพิ่งเป็น16พ้นบรรลุของความเป็นเด็กชายมาไม่ได้กี่วันนะครับชื่อเดเวนโจนส์ครับ เดเวนโจนส์นี่ถูกรุมทำร้ายทั้งทุบตีทั้งแทงแล้วก็ยิงใส่ครับก่อนถูกคนร้ายขับรถทับจนเสียชีวิตคิดดูกันแล้วกันครับภาพมันหนักไปนะครับทุบตีแทงยิงใส่แล้วก็ถูกคนร้ายขับรถทับจนเสียชีวิตในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งในเมืองมอนเตโกเบนะครับมอนเตโกเบ โดยนายดูเวนนะครับสวมเครื่องแต่งกายเป็นผู้หญิงไปร่วมงานดังกล่าวครับแล้วก็ถูกกลุ่มผู้ชายในงานปาร์ตี้เข้ามาล้อมเพื่อถามว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ครับต่อมาเหยื่อก็ถูกไล่กวดนะครับด้วยกลุ่มคนร้ายเนี่ยถูกรุมฆาตกรรมตามข่าวทั้งนี้จาเมกาเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงว่า เป็นประเทศที่ต่อต้านกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนะครับถึงกับมีกฎหมายที่ห้ามการร่วมเพศทางทวารหนัก โดยเฉพาะด้านกลุ่ม Human Rights Watch ระบุว่าสถานการณ์ต่อต้านเกย์ในจาเมการุนแรงอย่างหนักนะครับจนมีบรรยากาศความหวาดกลัวที่คนรักเพศเดียวกันมักไม่กล้ารักเพศเดียวกันเนี่ยนะครับไม่กล้าที่จะเปิดเผยทัศนคติของตน อย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองและคนใกล้ตัวครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งของความเท่าเทียมกันนะครับในลักษณะของเพศสภาพเพศสภาวะเนี่ยแต่ว่าบ้านเราก็ ให้สิทธิ์นี้พอ ไม่ใช่ไม่พอสมควรแหละครับให้สิทธิ์ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับตอนนี้การรับปริญญาอะไรเหล่านี้นี่ก็แต่ง เพศตามสภาวะของตัวเองมากมายนะครับแล้วก็ คนที่ทำงานทางด้านโทรทัศน์เราก็จะเห็นปัจจุบันเนี่ยก็มีกลุ่มนี้มากมายนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของชีวิตนะครับที่จะสามารถดำเนินชีวิตไปในแง่มุมใดก็ตามที่เรามีความพึงใจและเป็นเสรีภาพแต่ว่าที่จาเมกานี่ไม่ได้เลยนะครับถูกการกระทำที่ค่อนข้างโหดร้ายทั้งทุบตีทั้งแทงทั้งยิงใส่นะครับก็จะถูกขับรถทับอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่เราต้องมองนะครับว่าวิถีของมนุษย์เนี่ยมันเป็นวิถีที่เกิดขึ้น ในภาวะที่ค่อนข้างจะ ยากลำบากขึ้นทุกทีทุกทีในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์มากขึ้นนะครับ ที่ <coughs> กรณีที่ค่อนข้าง อะไรนะครับเป็นความสะเทือนขวัญอยู่พอสมควรในเรื่องเหล่านี้ที่อังกฤษนะครับ มีรายงานความคืบหน้ากรณีคนร้ายสาดน้ำกรดใส่นักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษวัย 18 คน บนเกาะซานซิบาร์นะครับซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษของแทนซาเนียเหตุเกิดที่แทนซาเนียนะครับแต่เป็น ผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมเป็นหญิงชาวอังกฤษ 18 ปีอายุ 18 ปี 2 คนนะครับก็ปรากฏว่าการกระทำครั้งนี้ทำให้เหยื่อ 2 คนบาดเจ็บด้วยบาดแผลที่พุพองนะครับขณะที่มีรายงานว่านายอิสซาปอนดานะครับซึ่งเป็นนักเทศน์มุสลิมสายเคร่ง ได้ถูกตำรวจจับตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องของศาสนานะครับเนื่องจากตำรวจสงสัยว่าเป็นผู้ยุยงให้เกิดเหตุดังกล่าวครับ เหยื่อน้ำกรดรายนี้นะครับชื่อว่าเคที่จีนะครับและคริสตี้ทรัพทั้งสองคนเดินทางมายังซันซิบาร์เพื่อทำงานเป็นครูอาสานะครับ โดยเหตุเกิดข้างถนนขณะที่ จีและทรัพนี่กำลังเดินเที่ยวเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับจู่ๆคนร้ายขับรถจักรยานยนต์มาข้างๆแล้วก็สาดน้ำกรดใส่เหยื่อทั้งสองคนนะครับก่อนที่จะหลบหนีไป เหยื่อคนหนึ่งวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือในห้องน้ำสาธารณะนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสองคนช่วยใช้น้ำในห้องน้ำฉีดล้างแผลครับส่วนอยู่อีกคนวิ่งลงไปในทะเลต่อมาจี และทับนะครับก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลและก็ถูกส่งตัวมารักษาที่ประเทศอังกฤษครับ ด้านแพทย์ระบุว่าเหยื่อคนที่ถูกน้ำในห้องน้ำฉีดใส่แผลนั้นมีอาการที่สาหัสกว่าครับเพราะเป็นน้ำสกปรกแต่อีกคนหนึ่งอาการร้ายแรงน้อยกว่าเพราะแช่ตัวในน้ำเกลือได้ทันครับสำหรับการรักษาเหยื่อทั้งสองคนจะเข้ารับการปลูกถ่ายผิวหนังในอนาคตนะครับทั้งนี้ครอบครัวของทรัพได้เผยแพร่รูปอาการบาดเจ็บของเธออีกด้วยนะครับโดยพ่อของทรัพเนี่ยระบุว่าทั้งสองจะมีบาดแผลทางกายและจิตใจไปอีกนานเท่านานทีเดียวนะครับ รายงานก็ระบุว่านาย ปอนด้าเนี่ยเคยเรียกร้องให้แทนซาเนียปกครองด้วยกฎหมายศาสนานะครับเขาเรียกร้องอย่างนั้นให้แทนซาเนียเนี่ยปกครองด้วยกฎหมายทางศาสนา แล้วก็เดินทางมายังเกาะซันซิบาร์ไม่นานมานี้นะครับเพื่อจุดกระแสต่อต้านรัฐบาลแทนซาเนีย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระบุว่าปอนด้าเคยถูกจับมาแล้วในข้อหาการก่อให้เกิดความเกลียดชังในประเทศและก่อการประท้วงที่ผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามนะครับผู้ลงมือก่อเหตุสาดน้ำกรดก็ยังลอยนวลอยู่ยังจับไม่ได้นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ที่แทนซาเนียนะครับกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษได้ออกประกาศเตือนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังประเทศแทนซาเนียและเกาะซันซิบาร์นะครับให้ระมัดระวังตัวมากขึ้น ตอนนี้ไอ้ภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินทั่วโลกนะครับการเหยียดกันการกระทำที่ไม่ชอบมาพากลนะครับแล้วก็ไม่รักกันเนี่ยผมนำเสนอข่าวมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยดูเหมือนเราไม่ค่อยจะรักกันสักเท่าไหร่เลยนะครับธรรมชาติก็ไม่ค่อยจะรักเรา ภาวะของคนต่อคนนี่ก็ไม่รักกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าคิดทีเดียวครับ ที่โซมาเลียพูดถึงโซมาเลียก็ต้องนึกถึงกบฏอีกแล้วนะครับกบฏโซมาเลียในตอนนี้นะครับมายึดสิ่งของบริจาค เป็นสิ่งของบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในประเทศโซมาเลียจากรัฐบาลอังกฤษนะครับมูลค่ากว่า 24 ล้านบาทครับ ก็กบฏโซมาเลียก็ยึดโกดังของบริจาคเลยนะครับแล้วก็ของเหล่านี้ก็ถูกโจรกรรมไปจากโกดังขององค์กรระหว่างประเทศทางตอนใต้ของโซมาเลียนะครับ โดยมีการคาดว่ากลุ่มอิสลามสายเคร่งซึ่งเป็นพันธมิตรต่อกลุ่มอัลกออิดะห์ในโซมาเลียเป็นผู้ก่อเหตุ บุกยึดโกดังแห่งนี้แหละครับ ด้านตัวแทนรัฐบาลอังกฤษก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 ไม่ได้เกิดแค่วันนี้นะครับเกิดมาเป็นปีแล้วแต่สิ่งของในโกดังก็ถูกทำลายไปหมดแล้วครับระหว่างการปฏิบัติการของกลุ่มก่อความไม่สงบ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับทางการอังกฤษนะครับได้หารือกับองค์กรที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุเช่นนี้อีกในอนาคตครับเพราะกลุ่มติดอาวุธจะนำสิ่งของบริจาคไปใช้ในทางที่ผิดได้เป็นการประเมินอย่างนั้นนะครับตามรายงานก็ระบุว่าในแต่ละปีรัฐบาลอังกฤษได้ส่งมอบความช่วยเหลือหลายร้อยล้านบาทนะครับในแต่ละปีหลายร้อยล้านบาทในแต่ละปีนะครับเพื่อแก้ปัญหาความยากจนแก้ปัญหาความขัดแย้งในหลายภูมิภาคของโลกแต่ตอนนี้กบฏโซมาเลียก็ยึดโกดังของบริจาคเอาของไปหมดแล้วครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง พูดถึงการฉกฉวยนี่ก็มาที่สนามบินนะครับเป็นสนามบิน ในเคนยานะครับเคนยาถูกไฟเผาสนามบินที่เคนยาก็โดน เกิดไฟไหม้นะครับก็ มีภาวะที่ย่ำแย่อยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมีรายงานความคืบหน้ากรณีเพลิงไหม้ที่สนามบิน โจโมเคนยัตตาในกรุงไนโรบีประเทศเคนยานะครับโดยระบุว่าทางการเคนยากำลังสอบสวนเจ้าหน้าที่ของสนามบิน และผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนด้วยกันครับหลังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับชี้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินแห่งนี้ฉวยโอกาสจังหวะเพลิงไหม้นะครับเข้าขโมยสิ่งของจากร้านค้าต่างๆในสนามบินดังกล่าวแทนที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์โอ้อันนี้เป็นภาวะที่ เจ็บปวดอยู่พอสมควรนะครับแทนที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์แต่กลับฉวยโอกาสเข้าขโมยสิ่งของจากร้านค้าต่างๆครับ เหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าวใช้เวลากว่า4ชั่วโมงนะครับถึงจะควบคุมเพลิงได้ซึ่งเราก็เห็นข่าวกันโดยทั่วไปแล้วนะครับก็ส่งผลให้อาคารผู้โดยสารขาเข้าถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดนะครับ ในเคนยานะครับที่กรุงไนโรบีจนต้องยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมากทั้งในและนอกประเทศครับนายอูฮูรู เคนยาตาครับประธานาธิบดีเคนยาก็เชื่อว่าเหตุอัคคีภัยดังกล่าวไม่ใช่การก่อการร้ายนะครับและก็ย้ำว่าเจ้าหน้าที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์นี้จะถูกลงโทษทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะคนที่เข้าไปขโมยของของเขาแทนที่จะไปช่วยนะครับแทนที่จะไปช่วยกันระงับเพลิง แต่กลายเป็นว่ากลับไปขโมยของ <coughs> ที่กำลังจากร้านต่างๆในสนามบินซึ่งก็เป็นของดีๆแต่นั่นแหละครับก็ของดีราคาแพงก็เลยต้องถูกขโมยนะครับ มาถึงจีนครับมาที่จีนอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับเหตุการณ์เจ้าหน้าที่จีนตามจับกลุ่มค้ามนุษย์ ช่วยเด็กทารกส่งคืนอ้อมอกพ่อแม่ได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็ได้มีการเผยถึงกระบวนการในวงจรค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ขึ้นมานะครับว่าโครงการความร่วมมือหลายหน่วยงานของสหประชาชาติโดยการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับหรือ UNIAP UNEP นะครับรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ในจีนก็ได้ระบุว่าจากนโยบายลูกคนเดียวของรัฐบาลนะครับและประเพณีนิยมลูกชายทำให้จีนกลายเป็นแหล่งขายและแหล่งรับซื้อมนุษย์นะครับอันนี้น่าคิดนะครับแล้วก็ต้องติดตามดูกันต่อไปโดยเฉพาะเด็ก และผู้หญิงครับนะครับที่ขายมนุษย์เนี่ยคนที่จะ สินค้าสำคัญคือเด็กและผู้หญิงครับเนื่องจากอัตราประชากรในปัจจุบันจีนมีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงที่118ต่อ100นะครับ จึงต้องนำเข้าสะใภ้ต่างชาติแทนในขณะนี้ครับผลสำรวจใน10ปีที่ผ่านมานะครับพบว่ามีเจ้าสาวชาวเวียดนามแต่งงานกับหนุ่มจีนเฉพาะในมณฑลกวางสีมากถึง 8,000 คนนะครับและนอกจากนี้จะมีการซื้อขายมนุษย์ทั้งคนจีนด้วยกันและต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามรัสเซียเกาหลีและพม่าครับ เหยื่อจะถูกแปรรูปนะครับเป็นทั้งแรงงานเถื่อนเป็นโสเภณีเป็นขอทานและยังเสี่ยงเผชิญชะตากรรมสลดของลูกเลี้ยงผิดกฎหมายด้วยนะครับ เมื่อปีที่แล้วครับ 2555 รายงานประจำปีของรัฐบาลจีนระบุสถิติการจับกุมอาชญากรรมละเมิดสิทธิมนุษยชนกว่า 10,000 คดีนะครับต้องย้ำว่า 10,000 คดีและยังดำเนินการกับผู้ต้องหาได้มากถึง 80,000 คนนะครับถึงจีนจะเพิ่มโทษคดีค้ามนุษย์เป็นจำคุก 3-10 ปีแต่ช่องโหว่ของกฎหมายและกระบวนยุติธรรมที่คาดหวัง ไม่ได้เลยนะครับต้องบอกว่ากระบวนยุติธรรมที่คาดหวังไม่ได้ของจีนเนี่ยมันทำให้เกิดความหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อยนะครับก็ส่งผลให้จีนถูกจัดอันดับอยู่ในกลุ่มประเทศ Tier 3นะครับ Tier 3นี่หมายถึงประเทศที่มีวิกฤตการค้ามนุษย์ขั้นร้ายแรงของรายงานการค้ามนุษย์ ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาประจำปีนี้นะครับแม้เศรษฐกิจโดยภาพรวมนะครับจะเติบโตขึ้นนะครับจีนจะดูเหมือนว่าจะเติบโตขึ้นเป็นภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างน่าเกรงขามในวงการเศรษฐกิจนะครับแต่หากในด้านของสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นกำลังหลักของชาติถูกริดรอนเช่นนี้มันก็ไม่มีความหมายยังไงนะครับไม่มีความหมายอะไรเลยการต่อสู้ในอดีตของเราสหายคอมมิวนิสต์เพื่อความเท่าเทียมกันก็คงสูญเปล่านะครับต้องบอกอย่างนั้นต้องสูญเปล่าไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับต้องบอกตรงๆจีนกับไทยเราเนี่ยรู้สึกมันก็รู้สึกได้นะครับว่า เราเป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วก็ ต้องเป็นแบบนี้ครับมันเป็นภาวะที่เราต้องมานั่งมองกัน ในรายละเอียดพอสมควรว่าต่อไปนี้นะครับนโยบายลูกคนเดียวเหมือนว่าจะป้องกันอะไรได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยากนะครับที่จะป้องกันอะไรได้อย่างแท้จริงเพราะว่าในภาวะของการเติบโตของสังคมโลกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดมากกว่าที่เราจะแก้ปัญหาแบบง่ายๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้มองเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ในจีนก็บานปลายไปในพิธีต่างๆซะแล้วต้องบอกว่าเป็นวิถีต่างๆซะแล้วนะครับที่ทำให้เราได้มองเห็นว่าการซื้อขายการแต่งงานการได้บุคลากรเข้าไปในลักษณะของ การซื้อเด็กและผู้หญิงนะครับในคราบของโสเภณีในคราบของ คนรับใช้ในอะไรต่างๆในคราบของขอทานอะไรแบบนี้รวมทั้งในคราบของแรงงานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองครับช่วงนี้ฝนจะตกนะครับ ในบ้านของเราค่อนข้างมากออกจากบ้านก็ต้องเตรียมร่มกันฝนนะครับไข้หวัดก็ระบาดเหลือเกินและก็อันตรายจากการขับขี่ยวดยานในช่วงที่ฝนตกก็มีมากวันนี้จะต้องมีการเดินทางกันนะครับหลายท่านกลับบ้านก็จะกลับมาก็ขอให้เดินทางกันโดยปลอดภัยและข้อสำคัญก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับต้องตระหนักถึงพระคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามาครับและที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เป็นแม่ก็ต้องตระหนักถึงความเป็นแม่ที่งดงามโดยเฉพาะแม่วัยรุ่นแม่ที่กำลัง มีลูกเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันแม่ยุคปัจจุบันมักไม่ค่อยจะรักลูกสักเท่าไหร่นะครับโดยประมาณแบบนั้นเราเห็นกรณีต่างๆเกิดขึ้น ในทางสังคมมากมายในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับทิ้งลูกไม่ใส่ใจลูกเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ให้ยายเลี้ยงเท่านั้น หลายคนก็วิเคราะห์บอกว่าสัญชาตญาณของความเป็นแม่เนี่ยมักจะอยู่ในรุ่นของยายนะครับในรุ่นของลูกยุคปัจจุบันเนี่ยก็ห่วงสวยห่วงอะไรต่างๆก็มักจะไม่ค่อยดูแลลูกสักเท่าไหร่นักอันนี้คือหัวจิตหัวใจของความเป็นแม่เป็นจิตวิญญาณนะครับที่จะเกิดขึ้นในสังคมของเราในทางที่ดีเราก็หวังว่าถ้าครอบครัวอบอุ่นมีแม่ที่ดีมีแม่ที่มีข้อตระหนักนะครับแล้วก็ลูกมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ มีความกตัญญูต่อแม่ผู้ให้กำเนิดเนี่ยก็ถือว่าอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ครอบครัวของประเทศต้องหมายถึงว่ามองภาพรวมของประเทศทั้งหมดนั้นประสบแต่ความงดงามนะครับและอยู่ด้วยกัน ด้วยความสุขตลอดไปครับวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงผมสกุล บุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการครับพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีสวัสดีครับ
พบโลก